แนวทางการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงด้วยการปลูกพืชเมือหนาวทดแทนฟิน่นถือเป็นแนวทางที่สามารถหยุดยั้งการปลูกพืชเสพติดสร้างไรายได้และอาชีพที่มั่นคงดูแลทรัพยากรธรรมชาติโดยรวมของแผ่นดินไทย ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อบ้านเลอตอตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาจังหวัดตากจังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความผาสุกข,ของรัษฎรอย่างไม่ย่อท้อเพื่อสร้างอาชีพสุดจริตแก่คนในชุมชนเลอต่อพลิกฟื้น,พ,นพื้นป่าต้นน้ำลำธารในพื้นที่สู่ความอดุดมสมบูรณ์เพื่อสนองตามพระาราชบัิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ในโยกกิติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวง พระราชทานความช่วยเหลือรัษฎรบนพื้นที่สูงให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้พลิกฟื้นจากความยากจนสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยังเป็นกำลังสำคัญผู้ช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและความมั่นคงตามแนวชายแดนของประเทศศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอได้ดำเนินงานตามแนวทางพระราชทาน ในการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงการหลวงโดยเน้นการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทรงงาน3ประการคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเพื่อเสริมสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนบ้านเลอต่อให้มีความยั่งยืนและมีความสุขถ้าหากว่าเราดำเนินการทั้งหมดได้เนี่ยโครงการก็ต้องจเจริญต่อไปแน่นอนเพราะว่า เราจะมีลูกค้ามากขึ้นเรื่อยอย่างเวลานี้ที่ออสกอรเนี่ยจเจริญมากแล้วก็คนได้ได้รับลูกค้าเนี่ยมากมายแล้วเราก็บริหารได้สำเร็จออโดยเฉพาะผักผลไม้ต่างๆเนี่ยที่ปลอดภัยและปราศจากสารเคมีทั้งปวงปัจจุบันศูนย์พัฒนาคโครงการหลวงเลอต่อมีเป้าหมายหลักคือให้เกษตรกรทำการเกษตร โดยใช้พื้นที่น้อยแต่คุ้มค่าได้ผลผลิตสูงปัจจุบันสามารถปลูกพืชผักเมืองหนาวได้ถึง17ชนิดซึ่งก็รวมถึงสาว,วร e ที่ได้รับความนิยมของตลาดและเป็นไม้ผลที่เหมาะสมปลูกในพื้นที่สอดคล้องกับวิถีชุมชนที่ทำนาช่วงปลายฝนเมื่อหมดฤดูทำนาแล้วจึงปลูกผักและเก็บเกี่ยวผลผลิตสาว,วร e ต่อก็จะเป็นการ ศึกษาและต่อยอดโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้สารเคมีนะฮะซึ่งอันนี้เราได้รับความเชื่อถือจากประชาชนเป็นอย่างมากนะครับในการที่ว่าผลผลิตผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงเนี่ยเราจะไม่มีสารเคมีซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นการที่เราควบคุมอยู่เสมอ นอกจากนี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อยังได้วางแผนส่งเสริมการปลูกอะโวคาโดแมคคาเดเมียเกาลัดกาแฟและพรับซึ่งเป็นพืชที่ทนต่อการขนส่งและสามารถสร้างไรายได้ในระยะยาวแนวปัจ,จิบัติของการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงอย่างประกอบไปด้วยการบูรณาการความร่วมมือทุกระดับการกำหนดขอบเขตก,การใช้พื้นที่อย่างถูกต้อง การวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องการส่งเสริมอาชีพการจัดการด้านการตลาดที่ครบวงจรบ้านเลือต่ออำเภอแม่ลมาดจังหวัดตากซึ่งเดิมไม่มีใครนะดูแลด่นาน,นี้ปบาใยันหัวทรงใหุ้นิ่งหลวงเข้าไปดูแลแล้วเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปเอาสมาร์ทฟาร์มเข้าไปซึ่งทําให้เขาเห็นว่าเขาไม่ได้ลําบากเหมือนรุ่นพ่อแม่และ้ะเมื่อเขามีลูกมีหลาน ณปัจจุบัน,นบเขาสามารถประสานกับทางโมเดิร์นเทรดได้เห็นว่าหลายๆโมเดิร์นเทรดที่เข้า,เข,าเข้าไปช่วยรับซื้อผลิตผลจากเกษตรกรที่ที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้นด้วยพระวิสัยทาน์และพระมหากราุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระจัราชปณิธาน ในการสืบสารรักษาและต่อยอดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจึงได้เติบโตมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคงเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่รัศดรบนพื้นที่สูงและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่างยั่งยืนสืบไป ถึงวันนี้นะคะมูลนิธิโครงการหลวงยังมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานภายใต้พระบรมราชโองายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตดูแลทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่ดอยสูงและขยายผลความสำเร็จสู่ชุมชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดินตามพระราชปัญธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาต่อยอดอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ